สบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับนิต้า โอ้ ช่องแม่น้องนิต้าพากินเนาะ มื้อนี้เฮากะสิมาเฮ็ดปิ้ง
โอ้ย กุ้ง
ไหม้หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่า
กุ้งหน่อยหนึ่ง เพราะว่าคนบ่หลาย
เพราะว่าคาหลิ้นโทรศัพท์บ่ได้เบิ่ง
ดูเด้ ไหม้หน่อยหนึ่ง ผู้สาวปิ้งกุ้ง
บ่ กุ้งอันนี้มันปิ้งไว้อยู่
มันไหม้เนาะ
โอ้
โอ้ อันนี้
โอ้ ทางนั้นกะ
คีโรโลเบ
แอบ
ของลูกแต่พ่อใส่
ของลูกแต่พ่อใส่ สอบจักมื้อนี่
บ่ได้สอบ
เย้
ขี่ได้
ลูกก็ได้เองแม่ ลูกหั้นนะ ขนาด
ขี่ให้เบิ่งแหน่ โซ่แหน่
บ่ทันเป็น
โอ้ บ่ทันเป็น โอ้ เพิ่นสิโซ่เนาะ โอ้ย ขยันล้มเด้
เนี่ย มาสิอุ้มขี่มา
โอ้ย จักหน่อยลูกก็ปากแตกน้ำ
โอ้ย อุ้มมันขี่ อยากเบิ่งมันปากแตก
เอา โอ้ บ่ปิ้งใหม่ได้ โอ้ เอา เอา มันเดินบ่เรียบนะ
ต้องเดินเรียบเลย
ต้องเดินเรียบๆ
เออ ไปกิน
ไปทางขึ้นฟ้าขี่
ตากินบ่กุ้งตา
ตา ไผสิกินกุ้งเนาะ
อ่ะ เอาไหม อู้ เยอะ โอ้ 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 โอ้
ได้
ได้อยู่
ทางมันอันนี้โพด
บ่ได้เนาะ บ่ได้ บ่ได้
หมาอย่างเฮาก็ขนาดนั้น
ท่านี้ก็ปิ้งกุ้งไหม
เฮาขนาดเขาย่างมากับแม่เขา เขาย่างมากับลูกเขา สองแม่ลูกเพิ่นก็
ใส่อีกตัวนี้ โลหนึ่งเนาะ ซื้อกุ้งก็ซื้อบ่หลาย เพราะมีแต่สามสี่ห้าคน หาทางวันดา นิตา หอยนางรม
หอยนางรม เออ กินหอยนางรม
แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกก็สิลวก เหลือเฟือแล้วกินซ้ำ
เหลือเฟือ
ตอนนี้ว่าหนักสอขี่ <laughs> สอให้พ่อพาขี่เนาะ สอขี่จนได้ เอา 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 บ่ โอ้ย บ่ย่านอีกเลย โอ้ โอ้ คักเว้ย โอ้ ม่วนบ่ ม่วนบ่ โอ้
ยืน
โอ้ย สองพ่อลูกเนาะ <laughs> หมวนมัน
เอาคนนี้ก็มาอันนี้
เมื่อเขาเจ็บแขนหน้าโอะนี่ นี่
อันนี้ก็พอก็เป็นฟรี
วีแคน
ฟรีอยู่แขนสองตุ่มพร้อมกัน
สาม
สอง
นี่สามแขนแบบนั้น
โอ้ยมันน่าคีบได้นะ
ถอดออก
โอ้ คนสิจอย
มาจอย
กินก่อนแหละ จักโลตายเลยนี่ตะ
33
เออกับบริตุ้ย
จะ40ผลจะตุย
ฝนสีสุกหรือว่าฝนสีแดงหรอวะ
นี่เนาะ
ฝน สีแดงหรอวะ
เสียแล้วนี่ตัวสุดท้าย สุดท้ายก็บอก
เอา <laughs> เออสีสุกแหละสีสุกแหละแต่ว่านิตากินก่อนนิตาจะสิอิ่มแหละ แซ่บวะ
นี่แม่
อืม ขาไม่ท้องได้เด้อมืออนพาไปขา พาไปฉีดยา ให้นางรูปมืดไปหนึ่งละ
เผา
หานี่มันออก
ก็เดี๋ยวไปค่ะ
ปลาหมึกเราจะลวกเอานะทุกคน ส่องเขาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเหมือน เนื่องจากว่าตื่นสวย เจ็บแขนแน่
ฟรีได้เงินนะคะ ฟรีมันเงิน
ได้มีแต่เสียเงิน
จะได้เขาเนี่ยนะ
ทางไหนกับ ปริ้งกุ้ง
ปิ้งกรุงกรุงปิ้ง
ทางวันดาก็จะเขียนยังกับรถอยู่
ระบอจัก ระบอ
เห็ดยังฮะ ฮะ
มาจากกินเนี่ย กินก่อน
พอแต่ตาเจ้า10ตู้เลย
โอ้ย
หากินกุ้งเนี่ยตอนนี้
เสียแล้วยังไงเนี่ย
เป็นลวกปลาหมึก
กินถา ตามสูตรสิ เอาหมอข้าวไปขังไว้เลย
ตูดมาพี่ อีทิพย์มันสิกัดมึงหายา ตัวนี้จะเป็นกุ้งเสือเนาะทุกคนเนาะ กุ้งเสือเนี่ยมันแพงกว่ากุ้ง ตัวเรากินปกติอีก พอตัวนี้ซีดมันหลาย มันก็เลยแพงกว่า ไปซื้อโลหนึ่ง200,000ฮะยังบ่พออยู่ โห
ไม่กินยากเขามา
ยังบ่อิ่มอยู่
พอแล้วเนาะ กินเบอร์นี้ก็ได้ กินแห้งเนาะ
อ้าว แล้วแหละจ้า
กุ้งนี่เสียอย่างเดียวก็คือมันกินหัวมันบ่ได้
โอ้กินมาได้ปะเนี่ย
คอยมากินหัวมัน
ตาแกให้น้องแน่
เออลืมไปอย่างหนึ่ง
ฝนนางฝนยับไปตะ
ลืมเบิก
เอา
เริ่มพักเริ่มพัก
ข้าวหนึ่งนะ ข้าวหนึ่ง
ขาดพักบ่ได้เด้อ
กินบ่แม่แค่ใหาย
กินดู
กิน วันดาก็มักจุ่งบ่ได้กินด้นเลยเนาะ
อะ
แต่ขาเนี่ยพอแล้วตาเจ้า กินน้ำมัน สุดเอาสุดเอาบ่ได้ก็ได้
เฮ้ยอืม สิกัดกันเลยทาง
แซ่บบ่ดะ
แซ่บบ่
เล็บเล็บ
อะ
น่าโปะเสีย
นี่
ยังจะแซ่บ
ยับเท้านางน้ำ
มึงสิกินกันได้
ยับเท้ากินน้ำนางน้ำดุ หัว อุ้ย
ซื้อเบิด3-4อย่างนี่เกือบ500,000ปลาหมึกกับกุ้งกับอันนี้เนี่ย
แต่แม่มันมันแพง
มันแพง
โอ้ยเอาใส่นี่เดี๋ยวบอกกูอ่ะ
ได้ เอาวะดะ
อ้าว
อ้าว
มันสินั่งดีไซน์หรอบ่
เจ้าอิ่มแล้วเหรอวะ
ยังบ่ทันอิ่ม เออเนี่ยไปนะ เอา
โอ้ย
จะคือบ่อิ่มมาตะวะควรอิ่มนะ
ห้องมันได้มันเนี่ย หัว
ควรอิ่มเลย ฮะ น่ายกโปะอยู่
อ่ะดูอ่ะ นั่นนั่น บ่เป็นหยัง มีใครเห็น จะบ่
เดินแบบ
เจ็บเจ็บ
ดูอยู่เนาะ ว่านคอมเมนต์ว่าคนบ่ได้ไปเหียนบ่
ไป
โอ้โอ้อยา
กินอีกก่อน
อย่าเฮ็ดอย่าหนีบแม่ติล่ะ มื้ออื่นก็เกียม
เออเออนี่ไง
เกียมเครื่องเฮ็ดบุญหั้นแหละ
ยึบมือถือก่อน
มนต์ครูบามากิมาสันข้าวแต่ ตอนประมาณ10 โมง เพราะว่า มาอยู่เรือนหลังนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดบุญจักเทื่อเนาะ มนต์ครูบามาหาองค์ สิเฮ็ดเขาให้เฮ็ด3 ปีซ้อนหั้นนะ ปีทำอิฐห้าองค์ ปีที่สองเจ็ด ปีที่สามเก้า เพิ่มขึ้น
ไผให้เฮ็ด
ใครให้เฮ็ด
ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเพิ่นน่ะ ถือ เพิ่นว่าเฮ็ดเพิ่นว่าดีขอเฮ็ด เนาะดาเนาะ ดาจ้ะดาจังบ่ได้เอิ้นกินข้าวอีก
อืม
มันดิ้นน้ำ
ดิ้นดาว
เอาอีกแล้ว
มันดิ้นได้
ฮะ
มันดิ้นได้
เอิ้นไผ
มันดิ้นได้
เอิ้นไป
เอิ้นไผ
มันดิ้นได้
หึ หึ
กินเรื่องมา
เขาอิ่มแล้ว
กินกุ้งมาเพิ่นว่า
กินเรื่องมา
บ่ได้มีคนเลยค่ะ <laughs> เว้ามั่วไปเด้อว่าเด้อ
มันกินเรื่องมา
เอิ้นให้มันละ
ละเอ้ย
ยามกินยามอยากยามมันด่าตลอด
กินเรื่อง
เอาเอาเอากินจ้ะฮะ
จังกินโลด
มัน
มื้อบอกเพิ่นมื้อจังกิน
มันคือจริงๆเหรอ
โอเด้ ตะกี้ใหญ่บัดนี้มันหดเนาะ
อะ เด็ดดันแด
บ่สอนกิน
โอ้ย นึกว่าปลาหมึกเป็นเลย
เด่นดัน เด่นดัน
ด้าสบายดีแน่
เด่นน่ะ
บีเนาะ
น้ำตกเลยจะยังกินได้เนี่ย
โอ้ยคนเราเด้อฮะ โอ้ ปลาหมึกกินว่าตา อุ้ยปลาหมึกน้อยๆ
โอ้ย
อุ้ย อันนี้มันแตกอยู่ไหน ตาปิดคลิปแน่
คลิปนี้ก็จบเพียงโอ๊ย คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราแน่เนาะบ๊ายบายเฮาขอลาโอ๊ะเฮาขอลาตัวไปกินกันเด้อบาย
ขอลา
บาย บายแน่สองพอลูกพากิน บายแน่ด้า
เจ็ดเนาะ
บายเออ